สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดราชประดิษฐสถิตมหาสีมาราม ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธสิหังคปฏิมากร พระประธานพระอุโบสถ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏมหาวิทยมหาราช พระกฐินหลวงเป็นพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เอง หรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระราชินี พระราชโอรส พระราชธิดา ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ รวมทั้งพระกฐินที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ ราชสกุลองคมนตรี หรือผู้ที่มีพระราชดำริเห็นสมควรไปถวายผ้าพระกฐิน ณ พระอารามหลวงสำคัญ สิบหก พระอาราม ซึ่งรวมถึงวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม พระพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นตามธรรมเนียมประเพณีโบราณที่ว่าในราชธานีจะต้องมีวัดสำคัญประจำสามวัด คือวัดมหาธาตุ วัดราชบูรณะ และวัดราชประดิษฐ์ เพื่อทรงพระราชอุทิศถวายแก่พระสงฆ์ฝ่ายธรรมยุติกนิกาย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นวัดที่สอง ในการนี้ทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระบรมสารีริกธาตุ ณ พระมณฑปเจดีย์ศรีรัตนมหาธาตุ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระศรีสรรเพชญ์ พระประธานพระอุโบสถ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เป็นหนึ่งใน สิบหก พระอารามหลวงสำคัญ สันนิษฐานว่ามีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ พระอนุชาธิราชในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงพบวัดนี้ จึงทรงสถาปนาเป็นพระอารามหลวงแห่งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ ชื่อวัดนิพพานนานาม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามพระอารามแห่งนี้ใหม่เรื่อยมา จบจนเป็นวัดมหาธาตุ และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระราชทรัพย์เพื่อปฏิสังขรณ์วัดและเพิ่มสร้อยนามพระอารามเป็นวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร